ทำไงดีอะ มันมาแล้วอะ ไงเพื่อนทำไงรักฮะทำไง จะรู้ไหมเนี่ยฮะเฮ้ย ทำไงล่ะวะ ชีวิตช่วยด้วย งั้น ลุยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมาเอาตกบ่อแล้วเอ้ยยา เออ อะไรเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยนี่มันอะไร เอ้ยลุกขึ้นก่อนโอ้อะไรเนี่ยโอ้โห นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเป็นอะไรกันอย่างนี้ โอ้ยเจ็บโอ้ยจึงเตือนอะไรโอ้ย เจ็บ เจ็บเหลือเกิน แล้วสแตมไปไหนเนี่ยไปหาลุงก่อน ลุงไปไหนลุง ลุงครับลุง ลุงโอ้โห มาขนาดนั้นเหรอ ลุง ลุงครับเป็นไรไหมเฮ้ยเราลอยได้ เฮ้ย เราลอยได้ด้วยเอ้ยอ๋อตกแล้ว นี่เวทมนต์อะไรกันเนี่ยโอ้โห นี่มัน หมู่บ้านเวทมนต์ชัดๆเฉย ลุงเอ้ยลุงหายไปเร็ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยอะไรน่ะหรือว่านั่นมันเป็นฐานทัพลับของเผ่ามังกรคน น้อยแน่ เฮ้ยเสียงอะไรด้วยเสียงมาจากทางนั้นนี่นะ เฮ้ยลุงสแตม เอ้ยโอ้กบตกแล้วชิบหายเอ้ย เฮ้ย มังกรมาแล้ว ลุงแค่ทำไงดี ไอ้ หนีไปก่อนเลยหนีไปก่อนเลย ทำไงดีครับ เอ้ยฉันจัดการเอง นี่ ฉันต้องให้คนงานของฉัน ไปทุกคนไปกันหมดเลยเดี๋ยวฉันสู้กับ เผ่ามังกรคนเองลุงแคน ผมจะช่วยคุณนะเราจะช่วยด้วย เฮ้ยพวกอะไรพวกแกนี่ใจกล้าจริงๆเลยนะฮ่าฮ่าใช่ใช่ใช่ จัดการเลยลุยเย่ ไปแล้วว้า อ้าว มาอะไรไงเนี่ยสแตมอ้าว อ๋อลุงเคนให้ฉันมาเนี่ย ฉันมาที่นี่เนี่ยก็ไม่รู้ แกบ้ามาเหรอใช่ใช่ใช่ เห็นดูสิดีวับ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 เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยไม่ใช่เล่นแบบตลกไหม เอา โอเคแล้วลุงเคนเป็นไงบ้างลุงเคนตกหลุมอ่ะทำไงดี ทำไงดีหลายลักเอ้ยอ้า โอ้โหฮิฮิฮิเฮ้ยใจเย็นดิวะ เฮ้ยคุณตัวคุณตัวคุณตัว เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ นี่ไงเอา หนีไปพี่ก่อน ทางไหนก็เหมือนกัน นี่แตก นี่แตก สุดแล้วล่ะ แล้วดาบของฉันล่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวหาดาบก่อน โอ้จะดาบแล้ว เอาดาบไป นี่นะดาบ โอเค จึ๊บ จึ๊บโอเคเราไปกันเลย โอเคโอเค ไปแล้วลุย เฮ้ยทำไงดีเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วเฮ้ย ทำไงเราก็ต้อง สู้สู้ไปไปมา เด้ ลักในหนีไปก่อนตรงนั้นนะตรงประตูนะใช่ไหมมา เข้ามาเลยมาเลยนี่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  นี่อ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยของใครเฮ้ยนั่นของใคร เสียงอะไรนะ มันใครนะ อ้าว เอ้ยอะไรวะน่ะ มันเอาสแตมป์มาดูนี่ไง ใครสแตมป์ อ่ะ อ้าวเฮ้ย นี่แกปลอมตัวกันเหรอ รู้สึกว่า นายจะหลงกลให้แล้วนะกับฉันปลอมตัวได้นะ มีอะไรเหรอโอ้โหชักดาบมาเลย เฮ้ยแล้วนี่มันที่ไหนกัน นั่นมันไข่ Ender Dragon มังกรแล้วก็ประตูมิติ นี่ก็คือ อะไรเนี่ย เราไปตุงอ้าเอ้ยอะไรกัน อะไรกัน มันมีเวทมนต์มันมีคาถา โอ้โห โอ้ตกเจ็บเอา เอ้ย อยากตายสินะ มา แกเห็นอันนี้ไหมนั่นมันอะไรนะ นี่ตุ้ม แต่เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ไป อะไรของแก เฮ้ยผิด อ้อยเดี๋ยวผิด มันทำอะไรวะน่ะมันทำอะไรวะ คอยดูให้ดีแล้วกัน จุ๊บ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  เอา เดี๋ยวคัดก่อน ใช่คัดก่อนมันไม่ได้ อุ้ยอะไรเนี่ย เป็นไง เป็นไงล่ะอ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 ่ะ อุ้ยโถ่เว้ยอุ้ยมืดแล้วด้วย อะไรวะเนี่ยไม่นี่มันกระจกมืดอ๋อเหรอ โถ่เว้ย โอ้ยเอ้าอะไรล่ะมันคืออะไรวะน่ะ มันเป็นแสงของนั่นเองทำให้มันอย่างนี้ อะไรวะเนี่ยนี่มันตอนเย็นแล้วโอ้นาย <laughs> ลาก่อน แสงนี้ถ้าถึงไปนอกอวกาศแล้วก็แกก็จะตายกันทั้งโลก <laughs> ฮ่า เฮ้ยเจ้านี่ อะไรเนี่ยเฮ้ยลอยเข้าไป หยุดหยุด เออ แล้วแก เฮ้ยแกนี่มันตัวปัญหาจริงๆ นี่ <laughs> งั้นฉันก็ต้องฆ่าแก ไม่